หากพี่ๆท่านไหนนะครับที่เล่นเครื่องเสียงนะครับที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงนะครับ ไปใส่ในชุดตู้ลำโพงของเราที่มีอยู่แล้ว สมมุติว่าชุดเครื่องของเราน่ะพอดีมันยังเป็นรุ่นเก่านะครับ พอดีอยากอัปเกรดอย่างเงี้ยก็มีชุด rack นะครับก็คือจะมีชุด power amp แล้วก็ cross นะครับแล้วก็ อี คิว แล้วก็ mixer นะครับสี่ rack นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าแต่ละ rack มีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู rack ที่หนึ่งกันเลยนะครับ rack ที่หนึ่งก็จะมีมิกเซอร์นะครับของ Alesis นะครับ Alesis ตัวนี้ก็ Multimix แปดนะครับตัวหนึ่งแล้วก็จะมีชุด rack นะครับ rack ไม้ให้ด้วย แล้วก็จะมี อ่า cross นะครับในเซตนี้ก็จะเป็น cross ดิจิตอลนะครับจะเป็นของ ดี บี Mark แล้วก็ Power Amp ก็จะเป็นตัว My เอ็น พี อี สี่ Channel สำหรับในชุดเซตนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับจัดชุดพิเศษให้เลยสำหรับท่านไหนที่ชอบสายดิจิตอลนะครับเป็น cross อ่าดิจิตอลเป็น processor นะครับก็แนะนำรุ่นนี้เลยสำหรับต่อมานะครับใน rack ที่ สอง ก็คือจะเป็นตัวมิกเซอร์ก็จะเป็นของ Kevlar ซี เอ็กซ์ หกสิบ นะครับหกช่องไมค์เล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็เป็น rack ให้ด้วยนะครับ rack ตัวนี้ก็ rack แปด ยู นะครับลึกยี่สิบสี่ นิ้ว ข้างในก็จะมี Equalizer นะครับหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าแอมสองตัวนี้เราจะใช้ cross ในตัวของ Power เลยนะครับ ก็คือจะเป็นตัว ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง แล้วก็เป็นตัว D อ่า สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ซึ่งนะครับใน rack ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เหลือๆนะครับแอมตัวหนึ่งก็ channel หนึ่งก็ แปดร้อย วัตต์นะ ตัว ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง ข้างละ แปดร้อย วัตต์ แล้วก็ตัว ดี สี่ศูนย์ศูนย์สอง ก็อยู่ข้างละ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ตรงนี้อ่ะตัวต่อมานะครับ rack ต่อมาราคาอยู่ที่นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท มีอะไรบ้างนะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็จะเป็นแอมนะครับของ My เอ็น พี อี ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็คือ สอง แท่น ตัวหนึ่งขับเบส ตัวหนึ่งขับเสียงกลาง แล้วก็จะมี อี คิว แล้วก็มี cross ให้ด้วยนะครับใน rack ตัวนี้ แล้วก็มิกเซอร์ที่ใช้นะครับ เป็นของ Pro Eurotech นะครับ จะเป็นตัว วี เอ็กซ์ หนึ่งสอง เอฟ เอ็กซ์ อ่าสำหรับในเซตนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสำหรับในเซตนี้ก็จะมีชุดเครื่องนะครับอ่าชุดเครื่อง วี หนึ่ง นะครับ ตัวแรง วี หนึ่ง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ Power Amp ก็จะเป็นตัว ดี สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ข้างละ สี่ร้อย วัตต์ หนึ่งแท่น แล้วก็ตัว เอ สองพันสอง อีก หนึ่งแท่นก็ข้างละ สองร้อย วัตต์ ตัวนี้ก็เป็น Equalizer เราจะใช้ cross นะครับในตัวตัวนี้เพื่อตัดเป็นเสียง sub นะครับ ตรงนี้แล้วก็ใช้แอมตัวนี้ขับเสียงกลาง มิกเซอร์ที่ใส่ใน rack ชุดนี้ก็จะเป็น Fancy หกนะครับ Fancy หก อ่านะครับก็สำหรับใน rack ตัวนี้ชุดเครื่องตัวแรง วี หนึ่ง นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ rack ตัวนี้นะครับใช้ขับ สิบห้ากำลังดีนะครับ sub สิบห้า นิ้วข้างละดอกอย่างนี้ แล้วก็เสียงกลาง สิบสองกำลังดีนะครับ ตัวนี้ก็ โหลดที่ สี่ โอห์มได้ก็คือ สิบห้า นิ้วนะครับ ชุด rack นี้แนะนำขับ สิบห้า นะครับ ถ้า สิบแปด ก็อาจจะไม่อิ่ม ตัวนี้ก็คือแนะนำขับ สิบแปด นิ้วได้เลยนะครับ rack ตัวต่อมาตัวแรง วี สอง สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ก็ขับ sub สิบแปด นิ้วได้นะครับ ข้างละ สอง ใบ นะครับ ตรงนี้ก็ สี่ ใบ แล้วก็ขับเสียงกลาง สิบสอง หรือ สิบห้า ได้นะครับ เพราะว่ากำลังเหลือๆนะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด ได้ ตัวต่อมานะครับก็ขับ สิบแปด ได้นะครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สอง นะครับ ตัว วี สาม นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ก็ขับ สิบแปด ได้ข้างละ สอง ใบ ก็คือ สี่ ใบ แล้วก็ขับ สิบสอง หรือ สิบห้า ได้อีกข้างละ สอง ใบเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ขับเสียงกลาง ตัวนี้ขับเบสสบาย ส่วนตัวนี้ก็ขับชุดนะครับ สี่คูณสี่ เลยนะครับ ก็คือจะเป็น sub สิบแปด นิ้ว สี่ ใบกลาง สี่ ใบเสียงกลาง สิบสอง หรือ สิบห้า ได้นะครับ ก็เป็นตัวแรง วี สี่ นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สนใจตัวไหนก็รีบทักแชทกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้ครับผม ขอบคุณครับ